ไมค์มันจะตัดเสียงไปนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ ขอทอขอหายใจก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องแก้มชมพู แฟมิลี่ นะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องแก้มก็จะมาทดสอบไมค์ Shure นะคะ เป็นไมค์ที่ใช้สำหรับการถ่าย YouTube นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไมค์อยู่เนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องแก้มก็จะมาทดสอบคุณภาพเสียงของมันให้ดูนะคะ ที่น้องแก้มยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือระยะ ห้า เมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องแก้มจะถอยไปข้างหลังอีกนะคะ ตอนนี้นะคะที่น้องแก้มยืนอยู่นะก็เป็นระยะ สิบสอง เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถอยไปอีกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะที่น้องแก้มยืนอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแก้มเนี่ยจะลองถอยไปข้างหลังอีกนะคะ ว่ามันจะยังได้ยินเสียงชัดอยู่ไหม โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะที่น้องแก้มยืนอยู่นะคะ ก็เป็นระยะ สี่สิบ เมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องแก้มเนี่ยก็จะลองถอยไปข้างหลังอีกนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรว่ามันเนี่ยจะยังได้ยินเสียงอยู่ไหม หรือว่า ไมค์มันจะตัดเสียงไปนะคะ ตอนนี้นะคะที่น้องแก้มยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ทราบว่าทุกๆคนนะคะได้ยินเสียงน้องแก้มอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะที่น้องแก้มยืนอยู่นะคะ ก็เป็นระยะ หนึ่งร้อย เมตรแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะวิ่งกลับไป ที่ ห้า เมตรเหมือนเดิมนะคะ เสียงก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนตั้งแต่ ห้า เมตร สิบสอง เมตร ยี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตร ถึง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนที่น้องแก้มไปยืน หนึ่งร้อย เมตรเนี่ย ทุกคนจะได้ยินเสียงน้องแก้มไหม แต่ว่า ตัวนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ ขอทอขอหายใจก่อน ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่ ห้า เมตรเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกคนก็เสียงประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแก้มเนี่ยจะลองติดไมค์ไว้ที่ปกเสื้อดูนะคะ แล้วก็เต้นว่าไมค์เนี่ยมันจะเสียงขรุขระหรือเปล่านะคะ ทุกคน โอเค มา หนึ่งสองสาม เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกก็ตามผับตามบาร์ฉัน ชอบคุยกับคนแปลกหน้า ชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชาย คุณพ่อคุณแม่กันอยู่ <laughs> โอเค โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เหนื่อยมาก